ครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะ อันนี้ผมก็มาถ่ายคลิปลง เล่นๆนะ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับนะ ก็แล้วแต่ใครจะชมไม่ชมก็แล้วแต่นะครับนะ ไม่ว่ากันนะครับ นี่ผมก็ ไม่มีอะไรทำนะ แล้วก็ ไม่รู้จะถ่ายได้ด้วยแล้วนะ เครื่องเสียงก็ถ่าย รีวิวถ่ายไปให้ดูหมดแล้วนะ เหลือแต่คนขอไปว่าจะให้ รีวิวแบบไหนอะไรต่อนะ แต่ลำโพงก็รีวิวไปให้แล้วนะครับนะ อันนี้ก็ มาเปลี่ยนใส่ดอกนะ ดอกที่ ใช้ฟังอยู่ในบ้านนะครับนะ ที่ลงคลิปรีวิวลำโพงไปก่อนในนี้ที่ว่า สับเปลี่ยนเป็นชุดกลางแจ้งนะ ก็ กำลัง อันนั้นก็ถ่ายไปแล้ว อันนี้ก็กำลัง ใส่แบบชุดฟังในบ้านนะ อันนี้ครับที่ถอดออกนะครับนี่ที่ว่าชุดใจเปิดกลางแจ้งนะครับ ที่ผมใช้ดอกสองชุดก็เพราะว่าซับเบสนี่มัน มันดอกมันเด้งเนาะมัน ทำงานผลักเสียงเบสมาตลอดนะ ก็เกรงว่าอย่าหน้าดอกมันจะยานนะครับนะ ก็ไม่ได้อยากซื้อใหม่นะครับนะ มันเคยมีแล้วก็ใช้สองชุดนะ ผมก็ทยอยซื้อมานะครับนี่ ตอนนั้นของไม่ค่อยมีก็ ไปซื้อร้านใกล้บ้านก่อนนี้ครับ นี่ผมใช้กับตู้สีน้ำตาลนะ นะครับนี่ นี่ก็เป็นดอกนะอ้อมนะครับนี่สี่ร้อยวัตต์นะ นี่ก็ เป็นเก้าสิบเจ็ด ดี บี นะครับนะ ก็ไม่มีอะไรครับมาก ไม่มีอะไรครับเนี่ย อันนี้ ตอนนั้นรีบนะครับนี่ ไอ้ทำไขควงจิ้มนะครับเนี่ย เลยเขาเรียกนะไปเอากาว เขาเรียกอะไรนะกาวยางครับเนี่ยมาปะไว้ นะ ก็อยู่ครับเนี่ยมันเจาะไปหน่อยเดียวครับเนี่ย มันไม่ได้เกือบมันไม่ได้ทะลุนะเนี่ยไปเอาปรับไว้นะ แต่ถ้าเสียก็ไม่เป็นไรครับช่างมัน แต่มันไม่ดังอ่ะเดี๋ยวเอามาทำในบ้านนะอันนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ อันนี้ไม่เลยเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นไอ้ อันนี้บอกที่ผมเคยมีแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม เอส นะสี่ เอ็ม เอส สี่ร้อยวัตต์แต่ก็ไม่น่าถึงนะนะครับนะ น่าอยู่ประมาณที่สองร้อย สามร้อยวัตต์นี่แหละนะอันนี้ยังดูน่าเชื่อถืออีกนะครับนะ เพราะว่า ผมไม่ได้ว่าดูที่แม่เหล็กนะครับเนี่ยคือการที่เรา ต่อใส่ power นะแล้วเราแบบเราเปิดเบสเนี่ย มัน มันยังไงอ่ะมันต้านทานดีกว่ากันแล้ว แล้วคือ ล่าสุดนะ ผมก็ โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวไปแล้วนี่ อบอ้อมนะอบอ้อมสามร้อยวัตต์นะ เขาเรียกนะตายในหน้าที่ครับ ตายในหน้าที่นะ มันไม่ได้ขาดนะครับคือ เรา ตอนเปิดเพลงนะผมใช้ทำเบส เสียงมันดังแก๊ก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 เอ้ยยังไงก็ไม่รู้นะก็เลย คิดได้แหละว่ามีปัญหานะแล้ววันนี้วันตรงวันที่หนึ่งนะ หนึ่งมกรา ก็เลยวิ่งไปซื้อดอกใหม่เลยนะครับนี่ ถามว่าเช็คไหมตอนนั้นยังไม่ได้เช็คเลยวิ่งไปซื้อใหม่เรารู้แหละของเราใช้นะ ก็เลยไปซื้อดอกคานี้นะตอนแรกจะมาใส่ตู้นั่นแหละ มันจะมีตู้เล็กๆที่คู่กับตู้นี้นะครับเนี่ยแต่ว่ามันเป็นเหมือนแหลมปากเป็ดอะนะ เดี๋ยวอันนี้ผมก็ตอนแรกจะซื้อคานี้ มาใส่ตู้นั้นนะครับพอดีว่า เนี่ยด้วยโครงอย่างเงี้ยของเขามั้งเนี่ย มันลงตู้นั้นไม่ได้นะครับมันติดนะ ผมไปคว้านจนขอบเนี่ยเนี่ยของอีกตู้เล็กนั่นน่ะ เป็นแหว่งไงก็ยังลงไม่ได้นะครับเนี่ย สรุปก็เลยเอามาลงตู้แบบนี้นะเนี่ยตู้นั้นแหละนะดอกคานี้นะ ลงได้เฉยเลยนะครับนะ อันนี้มันใหญ่นะ สิบบางครั้งก็สิบสองกับสิบสองก็ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับนะ นี่ครับนะคราวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย ของเขา เดี๋ยว อันนี้ก็ผมก็จะถอดจากตู้นะเก็บใส่ดอกนะถ้าดูคลิปนี้อยากให้รีวิวก็ขอมาครับนะ น่าจะรีวิวว่างรีวิวให้อยู่นะครับนะ เพราะว่าทำคลิปรีวิวแล้วคนไม่ค่อยมาดูเลยนะครับนะมีแต่คนมาด่านะครับ ก็อย่าด่ากันเลยนะครับนะ ผมก็ทำคลิปของผมเรื่อยๆครับมันก็ พอมีคนปรึกษามั่งอะไรมั่งนะครับนะ ก็ไม่รู้จะมาด่ากันทำไมนะครับผมไม่รู้ว่า เป็นโรคจงโรคจิตกันหรือเปล่านะครับเนี่ย นะพวกที่ชอบมาด่าคนอื่นนะครับ อันนี้ ก็กำลังสับดอกนะคือตู้เจบิน แล้วก็เสียงกลางเนี่ยผมไม่ได้สลับดอกคืนนะครับนะ ผมเอาไปเก็บไว้ในห้องเลยนะครับนะขี้เกียจสลับดอกนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เปิดด้วยนะครับนะก็เลย เออก็เลยใช้แค่น้อยๆพอนะครับเสียงกลางก็ ก็จะเอาดอกหน้าบ้านมา ที่เคยถ่ายลง ยูทูบ ไปตั้งแต่โอ้ปีไหนแล้วก็ไม่รู้นะ ปีเพียวไม่น่าใช่น่าจะปีก่อนนั่นแหละโควิดรอบแรกหรือเปล่า ที่ผมเคยถ่ายลงไอ้ YouTube นะ ที่ผมรีวิวดอกหน้าบ้านนะว่าจะเอามาเก็บทำเสียงกลางในบ้านแล้ว แล้วก็ใช้เสียงกลางเนี่ยอันนี้ด้วยครับเสียงรถยนต์นะ ทำเสียงกลางฟังในบ้านเอานะครับนะไม่ได้ ว่าไม่ได้ว่าเอาสิบสองมา ทำเสียงกลางแล้วนะครับ ก็เลยจะใช้ดอกเก่าๆนะมาทำฟังในบ้านเอานะครับนะ บางท่านก็ถามว่าไม่พี่ไม่ทำคลิปเลยนะครับ ก็ ก็ทำบางครั้งก็ยอมรับว่าไม่ได้ทำครับ ก็เกรงว่า ทุกท่านจะเบื่อนะครับนะ เพราะว่า มันก็มีแต่คลิปเดิมๆนะ แต่คลิปปีใหม่นี่ก็นานๆถ่าย ให้ดูทีนะครับนะ อันนี้ที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปก็ มีโครงการว่าจะเก็บเงินนะ ซื้อเอ่อโปรยูโรเทคนะไอ้รุ่นโปร สี่พันห้าร้อย นะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้อีกหรือเปล่านะครับนะ ก็ต้องดูก่อนนะครับนะ มันเป็นเรื่องของอนาคตนะ อันนี้ที่ผมมีก็เนี่ยครับเป็นรุ่นโปร สองพันห้าร้อย นะ ก็อยากได้ รุ่นพี่ของเขานะ เป็นรุ่นโปร สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็ไปดูใน YouTube นะ ช่องอื่นก็ เขาก็มีถ่ายแบบไส้ในให้ดูนะ ก็ ผมคิดว่าก็น่าจะดังอยู่นะ ดังแรงอยู่เพราะว่าไส้ในหรือไอ้อะไรคาปานะ ก็ เยอะกว่าหม้อแปลงอะใหญ่กว่าเครื่อง โอ้อุปกรณ์ในเครื่องเยอะกว่ารุ่นโปร สองพันห้าร้อย นะ ก็น่าจะคนละเรื่องนะ ถ้าได้ มาขับ sub bass เพิ่มนะ เพราะว่าที่ผมใช้นี่โปร สองพันห้าร้อย เนี่ย ก็ว่าเจ๋งกันนะ เดี๋ยวจะ ถ้ามีเงินนะ ก็เราจะลองเป็นรุ่นโปร สี่พันห้าร้อย นะครับนะ ในใจลึกๆเนี่ยอยากได้โปรยูโรยูโรเทคเอ่อรุ่นไอ้ เอ็ม เอ นะ ไม่รู้เรียกถูกก็เปล่าจำไม่ค่อยได้ด้วยไอ้ เอ็ม เอ เอ็ม เอ สองพันห้าร้อย นะ โอ้ ถ้าได้ตัวนั้นเนี่ยผมแบบสุดยอดเลยภูมิใจมากเลยนะครับเนี่ย รุ่น เอ็ม เอ สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าจำชื่อรุ่นเขา นะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ถ้าจำไม่ผิดเลยก็ เอ็ม เอ ครับ เอ็ม เอ เอ็ม เอ สองพันห้าร้อย นะ แต่ว่าถ้าจะเลือกรุ่นใหญ่มันก็ไม่รู้มันมันไม่เหมาะกับลำโพงตัวเองยังไงไม่รู้นะครับนะ จริงๆเลยอะ ลึกๆไปกว่านั้นอีกนะครับนะ อยากได้ไอ้อะไรนะไอ้ เอ็ม บี แปดพันแปด นะครับเนี่ย <laughs> นะครับ คิดอะไรแปลกๆกันนะครับเนี่ย นะแต่ก็จะมีคนมาว่าโอ้โหพี่ไม่พี่ใช้ power เกินเกินลำโพงจังนะ แล้วก็ แล้วก็เหมือนคนที่เคยมาคอมเมนต์นะ ลำโพงลำ power กับลำโพงเนี่ยห่างกันเนี่ยกับฟ้ากับเหวนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับนะ ก็นานๆมาถ่ายคลิป ให้ชมทีนะครับนะ ก็มาสลับลำโพงกลับคืนเฉยๆนะครับ ก็นึกไม่มีคนทวงคอนเทนต์แล้วครับ ก็ นึกอะไรได้ก็ถ่ายๆไปนะครับนะ เพื่อแบบ ไม่ช่องมันเงียบเนี่ยรู้สึกว่าต้นปีนี่ ช่องผมนี่เงียบไปนะครับนะ จากคนที่เคยมาติดตามนะ ก็ ไม่รู้ติดตามกันยังไงแบบไหนนะครับเนี่ยเงียบเลยนะครับ ก็ยอมรับว่าช่วง กลางปีที่แล้วจนมาถึง มาถึงปีใหม่นะหลังปีใหม่ที่ผ่านมาผมก็ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะก็บอกว่าไม่มีคอนเทนต์นะไม่มีไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วนะครับนะ นะ ก็ ที่ขอมาก็รีวิวเอ Power เอ เอ็ม เค ซี แล้วก็ Pro Eurotech ให้ดูแล้วนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับมา Pro Eurotech นะผมไม่ได้รื้อไส้ในให้ดูนะครับก็ใน YouTube เยอะแยะนะครับ ก็ไปหาดูได้ครับเนี่ย ก็ จะมีเงินเลยก็น่าจะได้รุ่นดูรุ่นโปรสี่พันห้าเลยนะครับนะ ก็น่าจะหลายเดือนอยู่ครับก็ไม่รู้ว่าจะได้อีกหรือเปล่านะครับนี่ ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับนะเดี๋ยวยิ่งพูดมันจะยิ่งยาวนะครับ เดี๋ยวทุกท่านก็จะฟังอะไรพูดอะไรของมันนะครับ พูดอะไรของมันวะนะครับนะก็ ไปแล้วครับก็ขอจบคลิปไปในเพียงแค่นี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ